TawanReview สวัสดีครับ ภาษา RC วันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า Touch and go Touch and go เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มาจากสองคำ คำว่า touch แปลว่าแตะหรือสัมผัส
สวย
go ก็คือไปนะครับ ลักษณะการบินเนี่ยก็คือการที่เราบินมาแล้วเอาล้อแตะเหมือนจะ landing นะครับ สักพักเราก็ take off ขึ้นต่ออ่าลองดูภาพช้านะครับ ตอนนี้เราก็ landing ลงมา แตะพื้นนี่คือ touch นะครับ วิ่งบนรันเวย์ไปอีกนิดนึง แล้วก็เริ่ม take off ก็คือ go อ่าดูอีกทีนะฮะ landing ลงมา touch and go นี่แหละครับ สวยๆ ลองเล่นกันดูนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้มีเวลาว่างสวยงามแล้วก็สนุกนะครับ ลงมาแตะพื้นแล้ววิ่งนิดนึงก่อนนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ออสนะครับ เป็นนักบินที่สนามบินเล็กบ้านครัว สระบุรีช่วยทำการบินสาธิตให้พวกเรา เครื่องบินที่ใช้บินเป็นเครื่องบิน Spotter นะครับ นะครับ Touch Go อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไปก่อนแล้วครับ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ